ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่ากกอกเป็นอะไรนะกกอกการละคร สำหรับบางคนนะคะ แต่หนูไม่ได้การละครนะ ความจริงหรือความไม่จริงก็อยู่ที่ตัว เราเองนะคะ ว่า แม่จะมองคนไหนเป็นการละครหรือไม่การละครนะหนูหนูไม่มีละครในหมู่บ้านกกอก หนูเล่นละครไม่เป็นค่ะ อืม ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เอานะคะ ไม่มีละครเล่นเหมือนเหมือนใครเขาหรอกใครอยากเล่นอะไรก็เล่นไปหนูไม่เล่นละครหรอก หนูเล่นไม่เป็นหนูแสดงไม่เป็นเหมือนพวกเขาได้ ปล่อยไป ฟ้าดินเป็นพยานผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความจริงก็คือความจริงโกหกก็คือโกหกไงหนูพร้อมที่จะยอมรับคำที่หนูพูดไป แล้วหนูพร้อมในสิ่งที่หนูกระทำในตอนนี้หรือที่ผ่านมาหนูจำความได้หนูก็จะยอมรับถ้าอันไหนหนูไม่ผิดหนูก็จะบอกว่าหนูไม่ ค่ะใครจะใส่ร้ายใครก็ช่างเทวดาฟ้าดิน เป็นพยาน สวัสดีค่ะ ความจริงก็คือความจริงเด้อแม่แม่ดูเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปถามเจ้าของที่ว่าหนูโกงตรงไหน กินแล้วค่ะแม่อาลีกินแล้ว ค่ะ หนูไม่เห็นจะเล่าของใครเลยแต่บางครั้งหนูก็มันลงปากไปหรือเปล่าหนูก็ยอมรับนะว่าหนูพูด สวัสดีค่ะพี่คนคณาสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรป้าใช้ชีวิต ใช่ พี่วิสกี้สวัสดีค่ะขอบคุณ สติกเกอร์นะคะใช่แม่วิสกี้ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้หนูนะคะแม่ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เรามีอยู่ถึงแม้พวกเราน้อยนิดนะแต่ใจเราเกินร้อยเราเป็นคนจริงนะ สวัสดีค่ะแม่แดงมินิ แม่เอ็มเอ็มแม่นาฏนภา แม่นิตยา น่าหนูอ่านออกขอบคุณสติกเกอร์แม่วิสกี้เด้อแม่คำปูนไม่เห็นป้าถอนไปทำอะไร ช่างเขาเถอะแม่อืมหนูเกิดมาหนูผิดอยู่แล้วหนูเกิดตั้งแต่หนูเกิดมาหนูผิดมาตลอดเลยไม่เป็นไร ขอให้มันผิดไปทั้งชาติก็พอแต่หนูก็จะพยายามทำความดีความซื่อสัตย์ของหนูนี่แหละ ใครจะหาว่าหนูโกงหนูชี้แจงได้หนูอธิบายได้ว่าหนูไปอะไรใครใครยังไงหนูอธิบายได้ทุกที่ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ชาดำถึงชาวบ้านเราจะใส่ร้ายยังไงก็ช่างแต่หนูบริสุทธิ์ไงหนูแก้ได้คำไหนที่หนูผิดหนูก็ยอมรับผิด ค่ะใส่ร้ายมาเลยหนูพร้อมที่จะยอมรับหนูไปด่าใครก่อนไหม หนูไม่เคยไปว่าร้ายใส่เสียใครก่อนนะเขาแวะมาหนูก็เลยแบบหนูก็อธิบายไปไง ค่ะสวัสดีค่ะพี่ณรงค์อ่อนทัว แม่สิริพรแม่สุดารัตน์ ชื่อแม่หน่องอะไรคะนี่ ค่ะพี่ไม่รู้สวัสดีค่ะพี่ พี่ทูมบ ค่ะ ค่ะ หนูก็อยากถามว่า อยากถามคนที่ผ่านไปผ่านมา ที่มาอยู่กับพวกหนูแล้วว่าหนูไม่ดีนี่ หนูทำอะไรให้ถึงว่าหนูไม่ดี มีแต่ให้กับให้ หนูให้ไปเนี่ยหนูไม่ได้ทวงคืนนะเพราะว่าพวกคุณอ้างมาก่อนไงหนูก็เลยเปิดไง อืม ช่วยเหลือก็คือช่วยเหลือให้ก็คือให้ ฝากก็คือฝากหนูไม่ได้คิดเอามาแบบ เอามาแอบอ้างนะเพราะว่าพวกคุณเปิดหนูก่อนไงหนูก็ต้องเปิด เพราะว่าหนูไม่ได้คิดผลประโยชน์จากใครที่เข้ามาจากบ้านหนูนะมาหนูก็ต้อนรับหนูไม่คิดว่าใครจะร้ายใครจะ แทงข้างหน้าแทงข้างหลังนะหนูไม่เคยคิดแบบนั้นไง เขาก็บอกนะว่าดูคนหน่อยนะเข้ามาหาเราไม่เป็นไรแม่หนูน้อมรับที่ทุกคนเข้ามาบ้านเราแต่ไม่รู้ว่าใครจะร้ายหรือไม่ร้ายเราไม่รู้ ค่ะแล้วแต่ เกิดมาชาติเดียวเนาะอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิดไงเพราะว่าฟ้าลิขิตมาแล้วว่าตรงนี้มาถึงจุดนี้ต้องเป็นแบบนี้ไงหนูก็คิดอะ ไม่เป็นไรคนเรามันไม่มีดีเสมอไปหรอก วันพระเดือนหนึ่งก็มีตั้งสี่ห้าครั้งเนาะคิดอะไรมากมาย ไม่โดนวันหนึ่งก็โดนวันหนึ่งแหละ ไม่โดนอันนึงก็โดนอันนึงแต่นี้ยังมีแรงกำลังหาทำมาหากินอยู่ ค่ะ ชีวิตใครชีวิตมันไงใครมันไม่ได้มาหาให้เรากินได้ ไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้ไงต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อความอยู่รอดของแต่ละคนไง เขาจะใช้วิธีหาเงินแบบไหนนั้นเกี่ยวกับใครนั้นเราไม่รู้แต่เราจะไม่ไม่อะไรกับใครไงเราก็จะอยู่ของเราเนี่ย ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะแม่ หนูจะไม่เอ่ยถึงใครนะหนูก็จะอยู่กับไอ้นุช แล้วหนูก็จะบอกว่าแขวะใครๆนะหนูจะใครจะเล่นหนูก็เล่นเถอะหนูจะไม่ไอ้นี่แล้ว ค่ะตั้งแต่คลิปนี้ลงไปนะ แต่อย่ามาด่า ด่าแบบเสียเสียหายหายนะแม่ถึงตำรวจอย่างเดียวนะต่อไปนะจะไม่ไล่แล้วหนูจะไม่แขวะค่ะหนูบอกว่าหนูจะไม่แขวะใครนะแต่อย่ามาแขวะหนูนะ อยู่ใครอยู่มาโลดบ้านเดียวกันนะอย่ามาอย่ามานี่กับหนูเถอะ หนูไม่อยากยุ่ง สวัสดีค่ะพี่รวยลินสวัสดีค่ะแม่หน่อยนุ้ย น้องแพนด้าสวัสดีค่ะพี่มีนา ค่ะ มีโจรเข้ามาฟังไหม จะเอาเราไปขายไหม ค่ะตามสบายนะหนูเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วชาตินี้หนูถวายชีวิตแบบนี้หรือเปล่า อืมไม่เป็นไร ค่ะแม่จันยา แม่วิภาดา นานมากที่ไม่ได้มาค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สบายดีเด้อ พี่รวยดินฟินแลนด์ขอบคุณค่ะแม่แม่นภาพร พี่สาลีอยากรอ อยากร้องไห้ก็ร้องไปไม่ร้องร้องทำไม อืมเดี๋ยวนี้หนูอธิบายได้มาสิอยากถามอะไรถามมา ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ ดี เอ โอ สวัสดีค่ะ อืม นิ่งไว้ใครด่า ใช่ หนูจะไม่ตอบโต้เพราะว่าหนูไม่ได้ อืม หนูไม่เก่งเหมือนพวกเขาไงแม่หนูไม่ไม่รู้จะอะไรจะพูดไงหนูไม่เก่งเหมือนพวกเขาไงหนูหนูหลบหน้าหลบหลังไม่เป็นไงถ้าหนูตรงๆเลยนะ เออ ไม่เป็นไรหนูก็ยอมรับ อ๋อพี่ดาว ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ร้องแล้วแม่สี่ห้าเอ้ย สวัสดีค่ะแม่แม่เหมียวสวัสดีค่ะ ยิ่งร้องเขายิ่งสมน้ำหน้าสิร้องทำไมพ่อแม่เราไม่ได้ตายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนยังว่าไอ้นี่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว ใครจะร้องก็ร้องไปเถอะ มีแรงหากินอยู่ไม่ได้ขอใครกินนะ ว่าเราจนเสียหายหายไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอธิบาย ไม่เป็นไรชาวโลกก็รู้ชาวโลกรู้ ค่ะแม่ แม่ซัมซุงไม่ต้องกังวลใจนะคะเป็นกำลังใจ ของ <laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวผ่านไปมันก็ดีแล้วแม่อืมตอนนี้ไฟมันกำลังลุกอยู่ <laughs> หลวงพ่อคูณช่วยคูณช่วยคูณคูณแช่น้ำมนต์เหรอ <laughs> หลวงพ่อคูณช่วยคูณช่วยคูณเหรอ <laughs> กราบหลวงพ่อคูณซะหน่อยเถอะ <laughs> พี่คนไกลบ้าน ไปเที่ยวไหนมาพี่คนไกลบ้านหืม พาหนูไปหาหลวงพ่อคูณหน่อย กาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ